สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวออนนะคะเลขเด็ดกับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ในงวดของวันที่ สิบหก เดือน เก้า นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้นะคะน้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรชุดสรุปนะคะ โค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องได้คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะมาแบ่งปันนะคะพี่ๆ ส่วนท่านใดนะคะ สนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะคะ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ ในกลุ่มก็จะมีหวยหุ้นนะคะ ลงให้ตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็มีตัวเน้นตัวเจาะคัดน้อยหางให้นะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะคะ หรือว่าท่านใดนะคะกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะคะ ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะพี่ๆท่านใดที่ดวงไม่เฮงไม่ปังนะคะ กับบ้านหลังอื่นลองสอบถามบ้านหลังนี้ดูได้นะคะ สำหรับรัฐบาลไทยนะคะพี่ๆสูตรหนึ่งเม็ดเดียวน้องแอดลงให้แล้วนะคะ แล้วก็ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันตามต่อนะคะ ก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะพี่ๆวันนี้นะคะสำหรับ รัฐบาลไทยนะคะ ตรงกับวัน วันจันทร์นะคะพี่ๆวันจันทร์เขาจะมีเลขกำลังวันมีเก้า สาม เจ็ดนะคะ น้องแอดให้เด่นในตัวเด่นเก้านะคะ สูตรได้เก้าแล้วก็หก สูตรเก้า หกแล้วก็สองนะคะพี่ๆ แต่มีตัวเลขบางตัวนะคะที่ติดอั้นไปแล้วนะคะพี่ๆก็ขออภัยด้วยนะคะ สูตรคำนวณออกมาแบบไหนก็ตามแบบนั้นนะคะ ฟันเก้าลูดเก้านะคะพี่ๆสำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ฟันเก้าลูดเก้านะคะ เน้นไปที่ เก้าสองนะคะ เก้าสองนี้น่าจะติดอั้นแล้วนะคะพี่ๆแต่คือสูตรคำนวณออกมาได้แบบนี้นะคะ น้องแอดก็ต้องให้แบบนี้นะคะ หกหนึ่งนะคะ แล้วก็ เจ็ดสองนะคะพี่ๆสำหรับแนวทาง หวย รัฐบาลไทยนะคะ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งแปดนะคะพี่ๆชุดเน้นของเรานะคะ กันไปที่ เจ็ดแปด นะคะพี่ๆสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ กันให้คู่เดียวนะคะ สามตัววันนี้น้องเอสให้ไปนะคะสามตัววันนี้นะคะ เป็นตัวที่ชอบนะคะ ต้องคัดสามตัวนะคะ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวเด่นนะคะพี่ น้องเอสให้วันนี้ให้ หก เก้า หนึ่งนะคะพี่ๆสำหรับ รัฐบาลไทยนะคะ ท่านใดชอบจดไว้แคปไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ พี่ๆลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะ ท่านใดที่ ดวงไม่เฮงไม่ปังนะคะ กับบ้านหลังอื่นขอให้ บ้านหลังนี้นะคะ โชคดีปังๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆเน้นไปที่หลักเก้านะคะ วันนี้รัฐบาลไทยน้องเอสชอบเก้านะคะ สายวิ่งสายลูดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ขอให้พี่ๆสมาชิกที่มาติดตามแนวทางวันนี้นะคะ รับทรัพย์นะคะ เงินเข้าบัญชีเด้งๆรัวๆนะคะ ขอให้มาในตัวที่น้องแอดให้ไปก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ช่วงสี่โมงเย็นสำหรับวันนี้ขอให้รวยๆ สวัสดีค่ะ